สวัสดีครับผมฟา Channel ชัยมงคลนะครับวันนี้พาท่านผู้ชมมา รับชมการเปิดราคาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 26 นะครับมีนาคม 2564 นะครับวันนี้เปิดมีทั้งเผือกแล้วก็ ไม่เผือกนะครับ ฟาร์มนี้ก็มีชื่อว่าฟาร์ม
เก้ามงคล
เก้ามงคลควายไทยนะครับนี่เจ้าของก็ยืนอยู่นี่แหละครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
ครับ
ขออนุญาตรบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับ
ผมชื่อนายทศวรรษแตงไทยครับ
อยู่หมู่
หมู่3ครับ
3ชื่อบ้านอะไรนะ
ตำบลสร้อย ละครบ้านสร้อยละคร
บ้านสร้อยละครเลยนะ
ครับ
อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์นี่เนาะ
ครับ ครับผม
วันนี้เห็นว่าจะเปิดมี สองตัวเนาะ
ครับมีเผือกกะเหล่าตะแกะ
อ๋อมีเผือกกับเหล่าของลุงแกะนะครับ
เหล่าตะแกะลาดยาว
อ่ะเรามาชมเผือกก่อนดีกว่าเนาะ
ซ้อน
เผือกนี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อปังปอนครับ
ชื่อปังปอนนะครับเผือกตัวนี้ เหล่ากอมายังไงนะครับ
ผมเอามาจากของพี่ตีพี่ตีเขามาจากอุทัยอีกทีนึง
อ๋อ
พี่ตีพี่บ๊วยครับ
มาจาก ฟาร์มของพี่ตีแล้วก็เอามาไว้ที่นี่นานยังครับ
ใช่ ก็เพิ่งเอามาครับ
เพิ่งมาเนาะ
ใช่
วันนี้ก็จะเปิดตัวนี้ส่วนสูงว่าตะกี้นี้ได้เท่าไหร่นะ
ได้125
125นะครับ ตัวนี้อายุประมาณเท่าไหร่รู้ไหม
ประมาณ13 เดือนได้พี่
อายุประมาณ13 เดือนนะครับเป็นเพศผู้นะครับ เดี๋ยวชม ทางด้านหลังก่อน ตัวนี้คือแม่ไหมเนี่ย
ใช่ครับแม่เขาครับ
อ๋อตัวนี้คือแม่นะครับแม่ชื่ออะไรนะ
แม่ชื่อปานครับ
แม่ชื่อปานนะครับอันนี้แม่ปานนะครับอันนี้เป็นลูกชื่อ
ปังปอน
พืชปังปอนนะครับ ความสูงนะครับ125เขานี่สีชมพูทั้งสองข้างเลยนะครับ
นางบาลใหญ่
หน้ากระบาลใหญ่ อายุเท่าไหร่นะ
13 เดือน
13 เดือนนะครับ อายุ13 เดือน เหล่ากอก็
มาจากอุทัยอีกทีนึงพี่
มาจากอุทัยนี่แหละครับเป็นสายพื้นเมือง ของอุทัยนี่แหละครับแต่โครงสร้างดีเหมือนกันเพราะว่าอายุแค่13 เดือนนะครับ สามารถเอาไปคุมฝูงได้นะเนี่ย เอาไปคุมฝูงเอาไปเช็คสัตว์ได้นะครับ
ได้
อ่ะจะเปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ผมบอกไว้75,000ครับ
75,000นะครับ ราคานี้ก็คุยกันได้เนาะ
คุยกันได้พี่
ครับ เจ้าปังปอน
ลำตัวเขาดีพี่แข้งขาเขาดีถ้ายืนติดดี
แข้งขาดีเนาะลำตัว
เล็บดี
โครงสร้าง เล็บ นะครับโคนหางใหญ่ สำหรับปังปอนนะครับ70,000ครับ70,000เท่าไหร่นะ
75,000ครับ
75,000นะครับโทษที
ครับ
75,000ครับ โทรมาคุย ที่เบอร์อะไรนะครับ
092ครับ090 8อะไรนะ
297
297 88 5952ครับ
อีกรอบหนึ่งครับ
090 2
2978852โจชอบลืมเบอร์
<laughs> ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับ ทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปหรือเดี๋ยวตอนท้ายคลิปก็เดี๋ยวทวนใหม่เนาะ
ใช่
อ่ะเราไปดูอีกตัวหนึ่งครับ เห็นว่าสายนี้มาจาก สายลุงแกะนะครับ
ใช่ครับ ผู้นั้นเข้ามาจะเขี่ยหน่อยครับ
เขาจะตกใจหน่อยนึงเพราะว่าเคยมีคน
ควายฝูงเลยพี่
มีหมอมาฉีดยามั่งถ้ามีคนแปลกๆมาเขาจะกลัวว่าจะมาฉีดยาเขา
มันเป็นควายฝูงอะมันเปรียวอะ
ครับ นี่เป็นเพศเมียใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นเพศเมียอายุประมาณเท่าไหร่
ประมาณขวบ3 เดือนขวบ4 เดือนได้พี่
1 ขวบกับอีก3 ถึง 4 เดือนนะครับชื่ออะไรแม่เนี้ย
ชื่อถุงเงินครับ
ถุงเงินนะครับแม่นี่ชื่อถุงเงินนะครับส่วนสูงวัดตะกี้นี่ได้ที่ประมาณ132 ถึง 33นะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปใกล้ๆหน่อยนึง เราก็บอกได้ไหม
ก็ พ่อเขาเป็นไอ้ตู้ไอ้ตู้มันเป็นของควายตะแกะ ไอ้ตู้ตอนนี้อยู่กับเสี่ยหน่อย
อ๋อ
แล้วตอนนี้เสี่ยหน่อยเขาก็เอาแม่ควายของตะแกะไป20 กว่าแม่
ครับ
20 กว่าแม่พอเสร็จปุ๊บ ลูกออกมาเป็นตัวผู้เขาเลยไว้ทำพ่อตัวหนึ่ง ทำพ่อตัวหนึ่ง มันก็วนกันเลยพี่แล้วควายมันจะลงเหล่าไง
อ๋อ อ๋อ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 
ลงเหล่าเสร็จปุ๊บถ้าเกิดเราจะไปขยับอีกทีนึงเราก็นอกจากเปลี่ยนพ่อมันถึงจะใหญ่ขึ้น
อ๋อ ครับ ก็คือสรุปว่าควายแม่นางนี่นะ
ใช่ครับมันจะเริ่มลงแล้ว
พ่อคือเจ้าตู้
ใช่ครับ
แม่
หลานไอ้ทองสุกพี่ไอ้ตู้เนี่ยครับ
อ๋อตู้หลานทองสุกนะครับ ส่วนแม่เขาล่ะ
แม่มันก็เป็นเหล่าของตะเกะ
แม่ก็เป็นเหล่าของลุงแกะเหมือนกันนะครับโอเคครับตัวนี้ก็คือมีเหล่ากอมาดีพอสมควรนะครับ
แล้วมันก็วนกันพี่
อ่า
ลูกทับแม่แม่ทับลูก แล้วก็เลือดจะชิด
<laughs> ครับ
ชิดแล้วมันก็จะด้อยนอกจากเราจะไปปรับ
อืม
แต่เหล่ากอมันใหญ่มันก็ต้องใหญ่อะพี่
ครับ อันนี้อายุเท่าไหร่นะ
ประมาณขวบ3 เดือนขวบ4 เดือนได้พี่
ขวบกับอีก3 ถึง 4 เดือนนะครับโอ้โห ส่วนสูงก็ ขวบหนึ่งส่วนสูงได้ประมาณเท่านี้ก็ ไปอีกได้เยอะนะครับ
แม่ของเขา150ได้พี่
แม่150
ครับแต่มันจะด้อยหรือเปล่านี่แหละครับเพราะว่าลูกทับแม่แม่ทับลูก
โอ้โห อ๋ออ๋ออ๋อ เปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้บอกไว้130,000ครับ130,000
130,000นะ
ใบหูมันจะงอนๆนะครับเราตะเกะ
ใบหูจะงอนๆไปข้างหลังนะครับเหล่าของลุงแกะเนี่ย
ผิวมันจะดำ
ครับ เนี่ยตัวนี้ก็มีงอนไปข้างหลังนะครับ
ผิวมันจะดำ
เต็มใบเนี่ยคิดว่าจะได้สักเท่าไหร่ครับความสูงเนี่ย สัก3 ขวบเนี่ย
จะถามว่าผม ผมไม่รู้ไงเพราะว่าลูกมันทับแม่ไม่ทับลูกไงว่ามันจะสูงไปได้เท่าไหร่
อ๋อ น่าจะ
แต่มันก็จะต่ำกว่าแม่นิดนึงละที่รู้ๆเพราะว่ามันลงอ่ะพี่มันลงเหล่า
ครับ 140ถึงแน่นอนเนาะ
ครับ
3 ขวบเนี่ย
จะเลยแน่พี่
แต่เลยใช่ไหม
เลยครับ สูงเลย
แม่ 150ลูกน่าจะ140
กว่านี่เลย
กว่า
เพราะว่าเขาลูกทำพ่ออีกทีนึงครับพี่
ครับครับครับ เราห้องลูกแกะนะครับพ่อคือเจ้าตู้ เจ้าตู้นี่ใหญ่ไหม
ไอ้ตู้ก็ฟัน460กว่าครับ
สูง160กว่า
ใช่ครับ
โอ้โหเต็มเต็ม ถุงเงินนะครับแม่นี่ชื่อถุงเงินนะครับ เปิดไปที่
130,000ครับ
130,000นะครับ สนใจก็ลองมา แวะชมได้นะครับอยู่ที่ตำบลสร้อยละครนะครับชื่อหมู่บ้านสร้อยละครเลยนะครับ มาที่บ้านคุณอะไรนะ
โจ้ครับ
คุณโจ้นะครับ บ้านคุณโจ้บ้านสร้อยละครแล้วก็ยังมีควายงามอีกนะครับอยู่ในฟาร์มนะครับที่จะเข้าประกวดอีกเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับจะพาท่านผู้ชมไปชม นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ย นี่คือแม่ถุงเงินนะครับเปิดไว้ที่130,000แล้วก็เจ้าปังปอนนะครับเปิดไว้ที่เท่าไหร่นะ
75,000
75,000นะครับ
เพราะว่าผมไม่รู้สายเลือดพ่อเขา
ครับผม เดี๋ยวเบอร์โทรศัพท์
เดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปก็ได้พี่
จำเบอร์ได้ไหม เบอร์มานี่มาเชิญอันนี้เดี๋ยวคนนี้จะบอกเบอร์นะครับ <laughs> เบอร์โทรศัพท์
090 ค่ะ
090
297 ค่ะ 8852 ค่ะ
ครับอีกรอบหนึ่งครับ
090 ค่ะ 297 8852 ค่ะ
ครับผมโทรมาที่คุณโจ้นะครับคุณโจ้นะครับนี่คือคุณโจ้
โจ้ค่ะ
ชื่อฟาร์ม
เก้ามงคลควายไทยครับ
เก้ามงคลควายไทยนะครับฟาร์มนี้ชื่อฟาร์มเก้ามงคลควายไทยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากนะครับท่านผู้ชมที่ชมคลิปมาตลอดนะครับฝ่าย Channel ชัยมงคล ก็อัพคลิปลงในช่องทุกวันเลยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับ